の針は速くなって破り捨てた道の果てでまた手伸ばした。
โอเคครับคุณผู้ชมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะพึกจากคอนเฮดนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็มาในเกม Minecraft อีกครั้งหนึงนั่นเองแล้วกูก็โดนตีก่อนเลยนั่นเองนะครับ <laughs> เฮ้ยมอนไดโนเสาร์นี่กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงอย่าพึ่งดิ <laughs> งอกูต้นคลิปเลย
แล้วมึงเป็นไร
กูเปิดไอ้นี่อยู่เอ้ยเสียชีวิตอีกหนึ่งรอบนะครับผมโอ้เกิดไกลยัง เอาวิ่งกันวิ่งกันอันนี้ผมเปิดอันนี้ผม test เปิดอันนี้เฉยๆนะเฮ้ยวิ่งเร็วยังไงเฮียเฮ้ยมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งก่อนน้องวิ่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 งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน <laughs> กูต้นคลิปมากูไม่ทันทำอะไรเลย วอดกูวนกลับไปเก็บของก่อนเฮียขี้เกียจครับใหม่มันเลิกตามยังวะเดี๋ยวมึงเจอกันใหม่โอ้ยอยู่นู่นน่าเลยโอ้อ๋ออ๋ออันนี้เป็นมอสไดโนเสาร์อันใหม่นี่นะครับกูยังไม่ทำพูดเกิดอะไรเลยกูโดนเออเฮ้ยข้างหน้ากูมีตัวนึงเฮ้ยไอ้เหี้ยชีวิตกูคอนเทนต์ตั้งแต่ต้นเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเล่นครั้งแรกไอ้สัตว์กูเพิ่งเข้า map มาวิ่งกันวิ่งกันกูหาที่กูหาที่ที่ปิดไอ้ shader ก่อนถึงจะจะได้วิ่งได้ง่ายกว่านี้เนี่ยขึ้นต้นไม้ดีกว่าทางหนีรอดเดียวโอ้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 ไวแวนพิชวมันเอาเอามันเอาหนักอยู่นะมีใครตีกูได้ไหมอันนี้ผมแค่อันนี้ผมไม่ได้มา test สเปคเครื่องนะเพราะว่าผมเคย test ไปแล้วว่าเจ็ด Gen สามมันไม่ไหวนะมันไม่มันไม่ไหวนะผมแต่แต่ที่ผมมาเปิดนี่ไม่ใช่อะไรนะนี่นะครับคนดูคือผมผมงงว่าทำไมตอนผมเข้าเกมไปแล้วผมไม่สามารถเปิดไอไอแสงเงาอันนี้ได้มันปิดโอ้มันคือชนเผ่าวะมันขี่มันไม่ใช่เควสซอนะมันมันน่าจะเป็นเพจไอ้นี่เพจละเออเทราโนดอนโอเคโอเคใจคอไม่ดีเลยกลัวมันตีว่ะอ๋อครับอ๋อมาอีกรอบหนึ่งกัน <laughs> อ่าก็คือเออเอาพูดแล้วกูลืมเลยเฮ้ยแม่งแม่งเอากูตั้งแต่ต้นเกมก่อนเลยโอเคครับอันนี้คือมอดไดโนเสาร์อันใหม่ที่ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนั่นเองนะครับว่ามันมีไอตัวคนวิ่งตีผมในเนาะซึ่งปกติแล้วในเอ่ออะไรนะในคลิปที่แล้วเอ่อในคลิปที่แล้วเราแป๊บนึงนะครับผมผมเอาสติคือมันไม่ได้ <laughs> แม่งแม่งไล่กูก็คือในคลิปที่แล้วอ่ะเราเล่นมอดไดโนเสาร์ไปใช่ไหมคือมันไม่มีไอตัวอย่างไอตัวที่มันหมุนอยู่ข้างหลังผมเนี่ยมันไม่มีนั่นเองนะ
Ready set three two one go
นะครับ มันมีแค่เจ้าพวกไดโนเสาร์นั่นเองเนาะ ซึ่งผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ mod นี้เลยนั่นเองนะ เพราะว่าผมไปเห็นคนอื่นเขาเล่นมานี่นะครับ ผมก็เลยมา test เล่น แล้วผมก็โหลดเอาไว้ กูก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้เล่นเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมก็เลยมาค้นๆดูนี่นะครับ ชิบหายแล้วครับ มันปิดไม่ได้ครับพี่น้อง เฮ้ย เอ้ย ปิดไงวะ มีวิธีอยู่ เกิดมาเจอ raptor มันเจออะไรบ้าง ไอเกมนี้แม่งเกิดมา ปกติมันยังไม่มีไง โอเคลื่นแล้ว เดี๋ยว แม่งเอ้ยแค้นว่ะ กูแค้นคนดู ผมแค้น กูแค้น แค้นมึง แม่งเอ้ย ยังไม่ยังไม่ทำได้ติ๊บกล่าวเปิดเป็นวีดีเลย แม่งเอาก่อนเลย โอเค เดี๋ยวผมตัดมาสักครู่นี่นะครับ เฮ้ย พิลึก อะไร แล้วเมื่อกี้กูตัดไม่ได้คืออะไร แม่ง เมื่อกี้กูตัดไม่ได้คืออะไร แต่เท่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ จากที่ผมวิ่งมานะคนดูเหมือนผมจะเห็นต้นอะไรด้วยระหว่างทางนะ คือต้น ต้นไม้เหรอวะ ต้นไม้อะไรอะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมค่อยลงไปดูแล้วกัน ผมขอตัดต้นไม้ก่อน จึ๊บ อึ๊บ อื้อหือ กูดื่มดูเลือด โอ้ อันนี้มัน โอ้ เมื่อกี้กูตัดไปกูไม่ได้แอปเปิลเลยเหรอ กูจะเสียชีวิตกลางทันได้นะเพื่อน อันนี้ อันนี้ผมปรับของตกไว้ด้วยนะแม่งท้าทายจัด โอ้ โลนมีให้เห็น อันนี้คอยาว คอยาวลูกใช่ปะ โอ้ย เหี้ยมึงไข่ เฮ้ย มึงไข่เนี่ย โอ้โห มึงไข่เนี่ย มึงไข่เนี่ย ตัวเขียวเหมือนกันด้วยนะ มึงไข่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนื้อเหรอ
นี่น้ำมันม่วง นาฬิกากูล่ะของแบบนั้นฉันไม่มีหรอกโอ้ยนั่นไง มึงหลอกกู
โห โห หน้ากู โห หน้ากู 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 จาก จากเซนส์กูที่เล่นเกมอาร์คมา แม่งไม่ใช่ตัวดีแน่ๆ แม่งเอ้ย กูหนีไดโนเสาร์หรือกูหนีอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เฮีย แต่ละตัว ผมไม่รู้ว่ามัน ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวดีตัวร้ายอะ บางทีแบบ ถ้ามึงเป็นเกมอาร์ตป่ะนี่กูตายแล้วนะ เฮียแม่งเห็นกูมึงคงวิ่งมาแล้ว เออ ต้นไม้น็อตนี้มันสวยว่ะ มันเป็นต้นแบบ มันคือต้นอะไรวะเนี่ย ลักษณะมันคือต้นแบบ ต้องคล้ายๆเหมือนของอาร์คไหมที่แบบมันอยู่กลาง ไม่ ที่ ไม่ใช่อยู่กลางเนี่ย มันอยู่ในแมปของอาร์คที่แบบมันเป็นต้นไม้กลางๆ ไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้คือกูจะตาย กูหาอาหารกัน เห็ด เออ ทำซุปเห็ดกินก็ได้ เออ ไม่ผิดถ้วยน่าจะครับ แบบนี้ ซุปเห็ด เห็ดแดง เห็ดไอ้นี่ โอเค เห็ดมันใช้อะไรตัดวะ ตั้งแต่ผมอยู่กับเกม Minecraft มาเนี่ย บอกเลย เห็ดแม่งเป็นอะไรที่ได้ไอ้นี่มาก ใช้ดาบป่าวะ คาพีแอ็กมาก่อน ใช้ดาบตัด จริงๆแล้วมันใช้แค่มือได้ปะ อีกสักอย่างหนึ่ง โอเค กูว่าคงใช้ดาบ เว้ย มึงใช้อะไรตัดเนี่ย อ่ะ ตามทฤษฎีถ้าเป็น ถ้าเป็นอย่างนี้ ขวาน เฮ้ย ไอ้เหี้ยใช้อะไรตัด แม่งอารมณ์เหมือนทุบใบไม้เลยแบบสุ่ม drop อะ แม่งให้อารมณ์ feel นั้นเลย ไม่ว่าใช้มือแล้วกัน เพราะใช้อย่างอื่นน่าจะ น่าจะ อะไรวะ อะไร อะไรวะเนี่ย เห็ดหรืออะไร เห็ดหรือบ้าน แต่อย่าเพิ่งมาสงสัยเลย กูกินกัน โอเค ทีนี้ก็จะลงไปแบบไม่เสียเลือดแล้วกันนะครับ กูคงมี creeper อีกอะ เมื่อกี้ก็ตัวเขียวๆเหมือนกันนะ เฮ้ย แกะ แกะดีกว่า กูต้องยอมเสียเลือดนิดนึงอยู่เนี่ย ไม่ เอ้ย ไม่เสียเว้ย อือหือ ใครบอกกูว่ามันคือตัวดี ไอ้ตัวกินพืชบอกกูที ใครวะเนี่ย กูนึกว่าอัลโล โอเค ได้แก่แล้วตัวหนึ่ง ลงไปมันจะเห็นกูไหมเนี่ย เผื่อแบบมันไม่กิน มันไม่ล่าสัตว์คนนี้แต่มันล่าเราแทน เฮีย กู กูกลัวว่ะ <laughs> กลัวว่ะ กลัวว่ะ เอ้ย มอด มอดไดโนเสาร์นี้แม่งโคตรน่าตื่นเต้นเลย ไอ้ตัวอะไรบินมาอีกเนี่ย ใครมันขี่มันวะ มอดไดโนเสาร์นี้แม่งโคตรแบบ แม่งโคตรให้ feel ต่างกับไอ้ไดโนเสาร์ครั้งก่อนเลย คลิปที่แล้วแบบมันไม่หนักเท่านี้ ไอ้คลิปนี้แม่งมีแต่อะไรแปลกใหม่ที่ผมรู้จักทั้งนั้นเลย แม่งสุดยอดว่ะ นี่สินะ นี่สินะที่เรียกว่าของเล่นใหม่ กูดีกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวกูโดนอีก เดี๋ยวกูโดนอะไรอีก กูโดนแบบตัวอะไรเดินมาตีปุ๊บเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมปรับอันนี้ไว้ก่อน ผมปรับ อ่า damage ไว้ ส่วนโชว์เลือดไม่ ไม่ต้องแล้วกัน เพราะว่าบางทีมันมองไกลๆก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ถึงจะโชว์ไว้ก็มองไม่เห็นอยู่ดี เออ คุณผู้ชมผมอยาก ผมอยากเล่าให้ ก็คือไอ้ก่อนที่ผมจะไม่ได้ ได้มาทำคลิปเนี่ย เชื่อ เชื่อไหมว่าผมมานั่งหา mod มาประมาณ ห้า mod เชื่อไหมครับว่ามันเล่นไม่ได้สัก mod เลยที่ผมเล่นมา มันแบบ มันไม่ มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่มือถือไม่ไหวหรืออะไรนะครับ ปัญหาคือมัน เอ่อ มันมืด ไม่ใช่ ปัญหาคือมันลงกับ mod ตัวอื่นแล้วมันบั๊กครับ มันเหมือนกับไอ้คลิปปีกของเราเลยที่เราลงไปล่าสุดเนี่ย ก็คือมันบั๊กอย่างนั้นเลย อันนี้มันคือต้นยา แหม กูต้องอยู่แบบหัวซุนหัวซุนก่อนไป ถ้ามีแก่ตัวก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่นให้มันนานขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับ ก็จริงๆ จริงอะ จริงๆก็แม่งเอ้ย กู กูจะบ้าอยู่แล้วนะ เฮ้ย มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยเกมนี้เนี่ย โหแล้วมืดแบบนี้แม่งโคตรไม่เหมาะสมกับการทำ การ การ การให้ดูอย่างมาก เพราะมันมืดไม่พอนะ มองไม่เห็นเหมือนกัน แม่งเอ้ยกู ที่นอกจากไดโนเสาร์แล้วยังจะมี monster เออ โอ้ย ชีวิต เออ นี่น่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดที่ลำบากที่สุดที่ผมเคยเล่นมา มันสิ่งไม่คาดฝันแม่งเกิดขึ้นเยอะมากเลยของกูเล่น Minecraft เนี่ย ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็น ผมไม่รู้ว่าในคลิปมันมืดเหมือนของผมไหมนะ แต่ของผมแบบแสงเครื่องมันน้อย ก็มีไอ้เขียวๆอีกแล้วไม่เอาดีกว่า มึงสามตัวแล้วนะ สามตัวแล้ว อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ กูต้องไปไหนดีครับเนี่ย อ่าฮะ มองไม่เห็นอะไรเลยครับพี่ นี่ตายอีกตัวหนึ่งนี่จบคลิปแล้วนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะ ไอตัวต้นคลิปไม่นับนะครับ ไอที่ตายอ่ะ อันนั้นไม่นับนะ อันนั้นมัน อันนั้นแม่งจู่ๆก็โผล่ เพราะถ้านับก็เมื่อกี้นี้ก็กล่าวเปิดคลิปไปอะ ผมว่าเราปิดคลิปได้เลย เฮ้ย กูไม่เห็นอะไรเลย ชิมโคตรยากเลย อุ้ย แม่งกอทองเลย เอ่อ อยู่บนต้นไม้ดีกว่า โอเค ผม โอ้ยมืดหนักกว่าเดิมไปทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย เออ นี่แหละ ไอ้ที่สงสัยตอนแรก เฮ้ย เฮ้ย สู้ก็ได้วะ โอ้โอ้เชียเชียเชียโดนลุม โดนลุม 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 เชียโดนลุม เฮ้ย กูทางตัน เฮ้ย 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 นี่มันคือหมู่บ้านปะวะ ไม่รู้ เป็นเมฆกูไหมอะ โอ้ย เออ พอมึงอะ ปิดทาง ปิดทางเข้าทำไมวะ เฮ้ย ผมขอเบรกแป๊บหนึ่ง มึงหยุด สัตว์ เอ้ย เอ้ย มิด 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 โอเค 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 เป็นมิด เป็นมิด โอเค โอเค มันไม่สู้กันเหรอวะ เป็นมิตรกันซะด้วยนะ โอเค โอเค เขาเป็นมิตร โอ้โห ตกใจ กูขึ้นมานึกว่ากูจะโดนละ เห็น เห็นมันถืออะไรมา โอเค โอเค เอ้ย มอนนี่เถื่อนดีวะ <laughs> ไม่เถื่อนที่หมาย เฮ้ย อันนี้ใครอะ โรเบิร์ต ไม่ใช่ คุยได้ไหม เอ้ย คุยได้ คุยดิ อะไรวะ แล้วนี่อะไรอะ ไดโนเสาร์เหรอ เออ ไดโนเสาร์ อันนี้หัว อันนี้แพ็คคีป่ะเนี่ย ไอหัวหนา ไอหัว หัวโล้นๆเนี่ย คือเราคุยได้ไหม ไอ้คำว่าเปิดคืออะไร มันเหมือนเป็นหมู่บ้านของ เอ็น พี ซี ที่เขาเฝ้านะ แต่กูก็ไม่เคยเห็นยิง creeper เลยเลย มันน่าจะยิงไดโนเสาร์นะครับในดูทรง โอเค คลิปนี้แม่งเกือบสิบห้านาที โอ้ มีดาบด้วย มีอะไรเนี่ย มะพร้าวด้วยเหรอ โอเคครับคุณผู้ชม เอาประมาณนี้ดีกว่า แม่งฮาว่ะ คลิปนี้แม่งฮาจริง โอเคครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งให้กับพ่อพึก Dragon Head ด้วยนั่นเองนะครับ เออ คลิปนี้แม่งฮาดีว่ะ แม่งมีอะไรเยอะแยะชิบหายเลย แม่งเอ้ย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
時計の針は速くなって破り捨てた道の果てでまた手伸ばした。